นะครับลักษณะของตะศัพท์เนี่ยยังไงเสีย โสเนี่ยมันต้องขึ้นนามที่เป็นอัญญบทมา ทีนี้เราไม่รู้ว่าไอ้นามที่เป็นอัญญบทนั้นเนี่ยมันคือ ศัพท์ว่าอะไร นะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แปลมาข้างบน โสตัวนี้เนี่ยขึ้นราโทมาครับ ไม่ได้ครับ มันเป็นการบังคับครับตรงนี้ เป็นการบังคับยังไงครับเพราะว่ากำลังจะเล่าเรื่องราธะ ที่ผมบอกว่าก่อนจะแปลเนี่ยท่านอ่านโดยพยัญชนะก่อนสักรอบหนึ่ง แล้วก็ลำดับเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไหนแบบไหนมาดีไม่ดีท่านอ่านโดยพยัญชนะแล้วท่านจำได้เลย นะครับอาจจะจำได้เลยนะครับจำเนื้อเรื่องได้ ทีนี้พอได้แล้ว ก็พยายามในเรื่องของการเดินประโยคครับ ตวาอยู่ตรงไหนเดินประโยคแบบไหน ผมเข้าใจนะครับว่า ไอ้สิ่งที่ท่านเห็นและพยายามที่ทำ เพื่อให้แปลได้เนี่ยมันบั่นทอนตัวที่เรา เอ่ออยากจะเดินประโยคจนหมดสิ้นเลยนะครับ อันนี้มันเป็นธรรมชาติเป็นปกติแต่ถ้าเราวางความยากเอาไว้เนี่ย วางความยากเอาไว้เฉยๆแล้วนึกถึงว่า แปลตามลำดับกิริยาในระหว่าง แปลตามลำดับกิริยาในระหว่างท่านวางไอ้ตัวความยากๆเนี่ยแล้วมองให้เห็นศัพท์บาลีแท้ๆแล้วท่านจะค่อยๆแกะได้ นะท่านฝากท่านทวีนะเวลาท่านแปลหนังสือนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบ แล้วพยายามดูว่าไอ้ตัวไหนมันคือกิริยาในระหว่างอย่าใช้หลักการที่ผมแนะนำไป ก็คือพอได้ตัวกิริยาในระหว่างแล้วก็ซ้ายตลอดซ้ายไปก่อน อย่างที่สองก็คือให้ดูวิภัตติ วิภัตติเนี่ยครับสำคัญ วิภัตติเนี่ยสำคัญเลยครับทำไมมันถึงแปลว่าในเพราะมันเป็นสัตตมีวิภัตติ ทำไมมันถึงแปลว่าสู่ ทำไมมันถึงแปลว่าสิ้นทำไมจึงต้องแปลว่าอันว่า เพราะมันมีตัววิภัตติคอยกำกับอยู่ นะครับไม่ใช่อยู่ๆมันจะแปลเลยมัน ออยู่ขึ้นอยู่กับวิภัตตินะครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องพระราธะจริงๆแล้วไม่น่าเล่านะ เพราะหลายท่านก็คงจะผ่านรู้จักพระราธะเป็นอย่างดี ราธะเนี่ยถือว่าเป็น ภิกษุ บวช ตอนแก่ อายุเยอะแล้วครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาบวชเนี่ยเขาเล่าว่าอดีตชาติของพระราธะนี่ท่านไม่ใช่อดีตชาติปัจจุบันน่ะเมื่อก่อนนู้นท่าน มีเงินมีทองเยอะ คือค่อนข้างจะมีสมบัติเยอะ แล้วท่านก็มาแบ่งสมบัติให้ลูกเต้าเหล่าหลานลูกสะใภ้ลูกเขย ก็ด้วยหมายใจเอาว่า พอให้ทรัพย์กับท่านเหล่านั้นแล้วลูกเหล่านั้นลูกเขยลูกสะใภ้ลูกหญิงลูกชายแล้ว ลูกหญิงลูกชายก็จะเลี้ยงตัวเลยไม่ได้เหลือทรัพย์ไว้สำหรับตัวเอง นี่พอถึงคราวตกยากจริงๆไปหาลูกคนโตลูกคนโตก็ปัดไปหาลูกคนรองลูกคนรองก็ปัดไปหาลูกคนที่สามลูกคนที่สามก็ปัดไปหาลูกคนที่สี่เอาไปเอามาไม่มีที่ไปครับ เงินก็หมดแล้วสมบัติก็หมดแล้ว เพราะต่างครอบครัวต่างก็บอกว่า ตอนที่พ่อแบ่งสมบัติเนี่ย ก็พ่อไม่ได้ให้เราให้ครอบครัวเราคนเดียวพ่อให้ให้ทั้งหมดทุกคน ฉะนั้นพ่อก็ไปอยู่กับคนนู้นคนนี้ก็ลูกต่างโยนหากัน ราธะไม่มีที่ไปทำยังไงครับพอถึงไม่มีที่ไปมันจึงขึ้นเรื่องตรงนี้ พอไม่มีที่ไป ก็นึกถึงวัดครับ ผมเดินผ่านเณรนั่งดูทีวีเรื่องเออเหรอ ที่ใครนั่นแสดงเนี่ยเผื่อผ่านมานิดหนึ่ง ที่ลูกของไอ้โหน่ง สายันไหมเหมือนหน้าตาเหมือนสายัน แต่เหมือนเออเหรอนั่นนะครับเออเออนะ โหน่งมันสอนลูกว่า ลูกถ้าเกิดว่าลูกไป ที่ไหนตกยากลำบากยังไงเนี่ย ลูกให้ไปอาศัยวัดนะ คำสอนของของเออเหรอบอกไว้อย่างนี้ จริงๆแล้วมันก็มีขึ้นตั้งนานแล้วครับถ้าไม่มีข้าวกินก็เดินเข้าวัด ให้เดินเข้าวัดนี่ก็เหมือนกันราธพราหมณ์นี่ก็เหมือนกันครับพอกิหิกาเลคราวตกยากทุกขตะนี่คือตกยากคำว่าทุกขตะนี่ครับ ถึงแล้วซึ่งยาก ตกยาก ยากจนไม่มีทรัพย์ไม่มีที่ไป นึกถึงวัดนี่ครับนึกถึงจริงๆนึกจริงๆครับจินเตตวา นึกว่าเราจะไปอยู่กับพระแล้วไปเป็นศิษย์วัด ก็เดินมุ่งหน้าไปที่วัด พอไปอยู่วัดก็ไปขออาศัยอยู่ ขออาศัยอยู่ก็ไม่ได้อยู่เปล่าๆนะ ก็บอกว่าวันไหนเออท่านมีอะไรให้ผมช่วยผมก็จะทำ เริ่มต้นตั้งแต่อปหาริตังกโรนโตอปหาริตังกโรนโตถางหญ้า ไอ้ตรงนี้แปลว่าถางหญ้า แต่บาลีไม่ได้แปลอย่างนี้นะครับ ความหมายคือถางหญ้า ถางหญ้าเสร็จแล้วก็กวาดบริเวณลานวัด กวาดเสร็จแล้วก็ ถวายคอยถวาย น้ำฉันน้ำใช้น้ำล้างหน้าน้ำแปรงฟัน เขาก็เลยสามารถอยู่ในนั้นได้ อยู่ในวัดได้ ทีนี้ฝ่ายพระบ้าง ภิกขุปินางสังคันหิสุฝ่ายพระก็เอ็นดูเหลือเกินนะก็ ช่วยสงเคราะห์สังคันหิสุคือสงเคราะห์ ก็สงเคราะห์ราธพราหมณ์ แต่ราธพราหมณ์บอกว่า ผมอยากบวชให้ผมบวชเถอะ ฝ่ายพระนั้นไม่ยอมให้บวช ทีนี้พอไม่ให้บวชขอหลายรอบก็พอไม่ให้บวช เกิดความตรอมใจ ตรงนี้ต้องเรียกว่าตรอมใจนะครับ ราธพราหมณ์อาลภมาโนปปชังพอไม่ได้บวชกิโส อโหสิตรอมใจผอม กิโสเนี่ยแปลว่าผอม นางกิสาโคตมีแปลว่านางผอม นางผอมเนี่ยกิสะจึงแปลว่าผอมครับ แต่พราหมณ์นั่นก็เลยผอมซูบซีบ อาเถกะทิวะสัง วันหนึ่งปัจจูสกาเลในเวลาเช้ามืด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูสรรพสัตว์ ปรากฏว่าเห็นราธพราหมณ์เนี่ย ปรากฏมาให้เห็น พระองค์อุปทาเรนโตก็เลยทรงใคร่ครวญพิจารณาว่ากิงนุโข จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดก็รู้ด้วยพยานของพระองค์ว่าอรหาภวิสติราธะเนี่ยจักได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ตกตอนเย็น สายัน ตกตอนเย็น พระองค์ ทำท่า เหมือนเที่ยวเดินตรวจวัด เหมือนหลวงปู่เรานะวันดีคืนดีหลวงปู่ก็นั่งรถกอล์ฟเนี่ยรอบวัดเลยนะครับ นะจากข้างหน้าข้างหลังนู่น บางบางวันก็ไปนู่นถนนถึงโรงพยาบาลนู่นนะครับบางวันนั่งรถไปหอวัฒนธรรมรถกอล์ฟของท่านเนี่ย นี่พระบรมศาสดาวิยะเนี่ยทรงทำท่าเดินตรวจวัด เดินไปเดินมาไปเจอกับราธพราหมณ์ ก็ถามราธพราหมณ์ว่า เธอ เที่ยวทำอะไรบ้างเดี๋ยวเธอทำอะไรอยู่บ้าง ราธะก็กราบทูลว่าข้าพระองค์ ดูแลพระภิกษุสามเณร นี่ผมแปลเอานะย่อมกระทำซึ่งวัดและวัดตอบดูแลพระภิกษุสามเณร เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็ถามต่อไปว่าแล้วเธอได้อะไรได้รับการสงเคราะห์จากภิกษุสามเณรเหล่านั้นไหม ราธะก็บอกว่าอามะพันเตได้พระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ได้เฉพาะของกินเท่านั้น อาหารมตังซึ่งอาหารอย่างเดียวนะณปนะมังปภาเชนติแต่พระเหล่านั้นไม่ยอมให้ข้าพระองค์บวช คือไม่อนุญาตให้บวชนั่นแหละ พอพระพุทธเจ้าได้ฟังดังนี้ รับสั่งให้เคาะระฆัง ไม่มีศัพท์ครับ เรียกประชุมสงฆ์ ประชุมสงฆ์ก็คือภิกขุสังฆังสันนิปาตาเปตวา เรียกภิกษุประชุมสงฆ์ซึ่งปรารภเหตุของพระราธะนั้น เมื่อพระมาแล้วก็ตรัสถามว่า ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย อัตถิโกจิ มีไหม คนที่นึกถึงอุปการะ ของพราหมณ์คนนี้ได้บ้าง ถามว่ามีไหมใครนึกถึงได้บ้างที่พราหมณ์คนนี้เคยทำอุปการะ มีไหม สารีปุตโตอหังพันเตสรามิพระสารีบุตรยกมือขึ้นเลยอหังพันเตสรามิข้าพระองค์นึกได้พระพุทธเจ้าค่ะ นึกได้พระพุทธเจ้าค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งข้าพระองค์กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในเมืองราชคฤห์ ตาพราหมณ์คนนี้เนี่ย สั่งให้คนใช้ ได้เอาข้าว ที่เขานำมาเพื่อที่จะให้ตนเองได้กินเนี่ย ไปใส่บาตร ทัพพีเดียว ข้าพระองค์ระลึกถึงอุปการะของพราหมณ์คนนี้แบบนี้ โอ้นี่นี่แบบทำบุญแบบฝืดมากเลยนะครับ ข้าวทัพพีเดียวให้ใครนึกก็นึกไม่ได้พระสารีบุตรนึกได้ เอานะครับผมเล่าเรื่องถึงตรงนี้ คิดว่าหลายท่านนะครับ คงจะอ่านประวัติรู้จากประวัติพระราธะเป็นอย่างดีแล้ว แต่ทีนี้ว่าในลักษณะการแปลของเราเนี่ยเราจะต้อง เอ่อดูศัพท์ และเดินประโยคให้ถูกต้องนะคือปัญหาครับ